นะ โอเคเราจะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับให้เรา เลือกคำศัพท์มาก่อนเอาคำศัพท์มาสักคำหนึ่งก่อนที่เรา เขียนมาใครสามารถบอกได้บ้างว่าเอาคำอะไรดี
บ้าน
อัลบัย
ไม่เอาที่บทล่าสุดเลย ครอบครัวท่านนบี
ความสุข
ความสุขอัสซาอีดะนะโอเค อัสซาอีดะ อัสซาอีดะ
เอาตัวใหญ่ได้ไหม
ได้เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนเดี๋ยวขยายให้ อัสซาอีดะคือความสุข มีนะสมมติเราเลือกคำนี้มาโอเค อันนี้เอาขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่ง
ค่ะ
คำว่าบ้าน
ไม่เอาไม่เอาบ้าน ฮะ
สามี
ภรรยาภรรยา
ภรรยาภรรยาเอาแบบกี่คนเอาแบบหลายคนเราแบบคนเดียว
ค่ะ
ฮะ
เอาหลายคน
เอาแบบหลายคนก็อัซวาจอัซวาจ ถ้าคนเดียวเนี่ยเซาจะนะครับ อันนี้คือแบบหลายคนนะแต่แบบคนเดียวเดี๋ยว อนุไว้
อัซวาจสองคนดีกว่าอัซวาจ
อัซวาจนี่สามคนขึ้นไปถ้าสองคนก็เซาจาตาน อันนี้เดี๋ยวครู ทำเป็นเครื่องหมายทับไว้ให้
เขาเรียกว่ารอฟอุนรอฟอุน
นี่นะอันนี้คือหลายคน ถ้าคนเดียวก็เอาถ้าคนเดียวก็เซาจานี่คือภรรยานะครับ ฟันดี้นี่น่าจะอัซวาจใช่ไหมฟันดี้ ฟันดี้เจ้าชู โอเคนะครับนี่คือภรรยา ครูแถมให้อีกอันหนึ่ง คำว่าอุสรออันนี้เราเห็นเอากันเยอะนะครับอุสรอ
ความดีได้ไหมครูค่ะ
อุสรอครอบครัว ความดีด้วยอ่ะความดีด้วยอ่ะ ภาษาอาหรับว่าไงความดี ความดีว่าไง ภาษาอาหรับ เอาไงครับภาษาอาหรับความดีว่าไงนะ
รัน
คอยดนอ่ะ
ค่ะ
คอยดนถูกต้องครับ คอยดน อ๋อเป็นพิมพ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คอยรุนนะครับความดี สมมติว่ามีอยู่4คำนะเดี๋ยวคุณจะให้เราเลือกมาแต่ง2คำนะครับฉะนั้นเดี๋ยว เราไปดูวิธีก่อนนะครับวิธีรูปแบบแรกคือให้แบบ คำกริยาขึ้นก่อน คำกริยาขึ้นก่อนนะครับหนึ่งก็คือ แบบนี้คือกริยานำหน้ากริยาขึ้นต้น อันนี้คือกริยาขึ้นต้นนะครับเราดูวิธีการ
มาทางไหน ทางถนนว่า มาทางไปทางล่าง รถเยอะ
นี่นะกริยาขึ้นต้นนะครับ
ขึ้นถนนนะ
กริยาขึ้นต้นสมมติว่าครูเลือก ความสุขนะครับ
ไหนขึ้นไปทางนี้เยอะ
เลือกความสุขนะออกไปก่อนโอเค
ไม่ต้องไปทางถนนไปทางล่าง
ทีนี้กริยาขึ้นต้นเราแต่งภาษาไทยก่อน ถ้าภาษาไทยความสุขว่าไงดี ฉัน ไปโรงเรียนอย่างมีความสุข ฉันไปก็ต้องให้เป็นกริยาขึ้นก่อน ฉันไปก็ อัสฮาบู ครับ อัสฮาบู ไปโรงเรียนว่าไงนะโรงเรียนว่าไงนะภาษาอาหรับ
มัดรอซะ
มาดรอซะบอกได้ว่า ถ้าไปก็ต้องมีอีลาพ่วงมาด้วยครับอัสฮาบูคือฉันนะอานำหน้าก็คือฉัน ครับอันนี้หมายถึงฉันนะครับ อัสฮาบูพออีลาก็คือไปยัง
นี่แหละ
มัดรอซะ ก็คือโรงเรียน
โรงเรียน
อัสฮาบูอิลัลมัดรอซะ อัสซะอีดะ นะครับ ก็ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้
มีความสุข
แปลว่าไง ฉันไปโรงเรียนอย่างมีความสุข
ฉันไปโรงเรียน มีความสุข
นะครับ ฉันไปโรงเรียนมีความสุขนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้คือคำนามขึ้นต้นนะครับ คำนามขึ้นต้น นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกเอาคำไหนดี
ค่อยรุ่นค่อยรุ่น
เอาคอยรนนะครับ เอาใครมี แต่งภาษาไทยมาก่อนใครจะแต่งว่ายังไงบ้าง
เอาคำนาม ก่อนใช่ไหมครู
ใช่เอาคำนามขึ้นต้นก่อน
อะไรดีวะ
คืออย่าเป็นคำกริยาก็แล้วกันภาษาไทยอ่ะนะ เราคิดดูเราคิดเองดู
ทำความดี
นะ ทำความดีทำหน้ามันเป็นคำอะไรทำ
กริยา
ทำเป็นกริยาอันนี้ไม่เอาเอาคำนามขึ้นต้นก่อน
เอาจุมละอิสมียะห์
สกาลียา
ดีทำความ
<laughs> ดีตามความไม่ได้นะ
สกาลียา
อะไร อย่าวุ่นเบลอนะ
<laughs> เนี่ย เอาประโยคที่เป็นคำอยู่ข้างบนก็ได้เนี่ยความดี ความดีของใครบ้าง อันนี้อะไรนะแปลว่าอะไรนะ
ความดีของ ฉัน ของวัดของ
ค วามดีของภรรยาก็คือ
ภรรยาหนึ่งคน
คอยรุซาวจาใช่ไหม
ภรรยาหนึ่ง
คอยรุ ซาวจา
زوج خير الزوج
ฟีเอาในฟีในใช่ไหม ความดีของภรรยาในไหนถ้าตอบเอาให้ตอบเอง
في ในบ้าน
ในบ้านเป็นไง
في البيت
ฟีอันไบต์ เก่งจัง
ครูไอเนี่ยที่เป็นกริยาก่อนกริยา หลังนี่เขาเรียกไอ้นุใช่ไหมครูพวกเขาเรียกว่า ซอฮิรุนกับดอมิรุนไหม
ยังไงนะ
คือถ้าสมมติว่า คำนามมาก่อนนั้นเขาเรียกเป็นประโยคของซอฮิรุนไหมซอฮิร
จุมละ ใช่
แล้วก็ พอ กริยามาก่อนนั้นเขาจะเปลี่ยนให้เป็นดอมิรุน
ใช่แล้วเพราะว่าดอมเมสมันนำหน้าเนี่ยคือคำสรรพนาม คือฉันใช่ไหม
แสดง
สรรพนามใช่อันนี้คือมันชัดเจนว่า
ว่าผมเขียน
คอยรุซาจะ ก็คือคำนามขึ้นต้นก็คือ ความดีของภรรยานั้นก็คืออยู่ในบ้านนั่นเองนะครับโอเค ถ้าใคร เมียดีเนี่ยบ้านเขาจะเป็นไงสะอาดเรียบร้อย
กริยา
ใช่ไหมครับแต่ถ้าใครที่
คนเมียดี
เมียไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ บ้านรกรุงรัง นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ทีนี้ความหมาย ครับ ฉันไปโรงเรียนอยู่ครับผม
ฉันไปโรงเรียนอย่างมีความสุข
ดังนั้นให้เรานะครับลองใช้Google อะไรก็ได้นะครับในการ ฝึกแต่งประโยคแต่ว่าคำที่เราใช้เนี่ยถ้าเป็นคำที่อยู่ในบท เรื่องนี้นะครับ
ไอ้ยะ ต้องเอาความที่อยู่ในบทลาว
ใช่บทเนี้ยบทความอะไรนะครอบครัวท่านนบีนะครับ
ถ้าไม่เอาคำที่เราเลือกห้าคำได้ไหมอะ
ได้
<laughs>
แต่ต้องอยู่ในบทนั้นนะในบทนั้นนะ
ถ้าเหมือนนะ มุสตามะกะรีมอะไรเนี่ยครู สังคมประเสริฐ
ได้มุชตะมะกะรีมได้อันนี้คือขั้นต้นด้วยคำนาม
มุสตามะกะรีมสังคมประเสริฐ
ก็คือรูปแบบนี้เราทำมาแล้วโอเคงั้นก็ต้องแต่งด้วยรูปแบบของคำกริยาขึ้นต้น คำกริยาขึ้นต้นเนี่ยถ้าใครอยากต้องการคำศัพท์อะไรเนี่ยแต่ครูจะส่งให้ไปในแชทเพิ่มเติมแต่ตอนนี้ใครที่ทำแล้วเนี่ยก็สามารถ ทำต่อได้เลย
อัลละผมมีแค่คำนั้นแหละครูมันจะแต่งไม่ได้เลย
กี่ประโยคอ่ะ
สองประโยคเนี่ยเราอาจจะเอาข้างบนนี้ก็ได้
ผมรู้ ผมรู้แค่คำนั้นแหละครู แต่งยังไงบอกรู้ห้าคำเอง
แต่งไป
ถ้าเอาคำนอกกันอาจจะได้
อาจจะเปลี่ยนจากโรงเรียนเป็นอย่างอื่นก็ได้เนี่ยอาจจะเรียนเป็นโรงอาหารนะคือมัตตะอัมมัลอับสนาม
ได้ ได้ไอ้ฮันนี่ตาอยู่ทำไมเหรอ ไม่ใช่หรอ
หรือเราหาเองใน Google ก็ได้นะครับ
ดูไม่ ได้แค่นี้นะ
Google แปลภาษานะเปิดดูได้เลยนะครับ เราฝึกใช้ดูนะครับ
อืมโอเคไหม
ครูคะทะเลเขียนยังไงอะ
อะไรนะครับ
ครูเลยถ้า
ทะเลทะเล
ทะเล
อัลบะฮรุทะเลครับ
ค่ะ
ใครต้องการคำศัพท์บอกมา
ครูถ้าผมเอา คำศัพท์นอกจากนั้นได้ไหมโบผมรู้แค่ห้าคำเองที่ให้อัลลอฮฺอักบัร
ไม่คือเอาต้องมีอยู่คำหนึ่งนะที่อยู่ในประโยคครับ เข้าใจไหม
อ่าต้องมีคำหนึ่งแต่งอะไรก็ได้แต่ต้องมีคำหนึ่ง
ใช่คือเอาคำอื่นมาเพิ่มได้แต่ว่าคำหนึ่งที่อยู่ในบทคือมีอยู่ในนั้นด้วยคำหนึ่ง เข้าใจไหม
อ่า
คือเราเอาคำนอกมาเพิ่มได้แต่ว่าคำที่อยู่ในบทนี้ต้องมีอยู่คำหนึ่งในประโยคนั้น
ครูคะสวนสาธารณะ